วีน้องๆทุกท่านกันด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่เป็นเป็น ซีรีส์ เอ่อเอาชีวิตรอดโลกโลกเอ่อไมน์คราฟอะไรแต่ว่ามันเป็นโลกที่มีไดโนเสาร์ด้วย ใช่แล้วนั่นไง ไดโนเสาร์ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ในช่องของผมเอง เราจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะ โอเค เราจะไปเริ่มกันเลย ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ ที่ก็ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อคืนน่ะนะ เห็นมันน่าสนใจดี นี่มันเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแถวนี้หมดเลย ผมลงข้างล่างไป เนี่ยมันมีไบโอใหม่มาด้วย มันเป็นมอด มันเป็นมอดไดโนเสาร์แบบอื่น แต่ผมเอามารวมกันกลายมาเป็นแบบนี้แหละ ผมก็ว่ามันก็สวยดีก็เลยเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดู นี่ เออ นี่ ตัดไปตอนตัดไม้เลยนะ เดี๋ยวผมก็ต้องลงเขาอีก มามามาตัดไม้ นี่ไม้แบบใหม่ โคตรเท่ ผมไม่ได้เตรียมของมาแล้วนะ คือเป็นของที่ไม่สามารถคราฟได้ในตอนช่วงแรก ได้เตรียมมาแล้ว เป็นธนู แล้วก็อานขี่สัตว์ แล้วก็ธนูอาบยาพิษ ไม่ใช่ดิ ธนูอาบยาสลบ ก็จะมีประมาณนี้นะในการปราบไดโนเสาร์ใน อี พี แรก เดี๋ยวผมจะตัดไม้อีกสักพักเลยแหละ ตัดก่อน เอาละตอนนี้ผมก็ได้ตัดไม้เสร็จแล้ว มีอยู่ยี่สิบบล็อก โอเค ออกเดินทางกัน อ่ะ เอ้า ออกเดินทางไปถึงไหนก็เจอแล้ว เจอซากปรักหักพัง ก็คือหอนาฬิกานั่นเอง เดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจดูดีกว่า ไม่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 ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วไม่อยากเข้าไปแล้ว หึ โอ้ my god ไทรเซราทอปส์แล้วก็ลูกเตอร์ไดโนน เสียง เสียงเสียง ผมจะไม่จับมันช่วงแรกนะ เพราะไม่มีข้าวให้มันกิน อืม มันกินอะไรแล้ววะ เออ ใช่ มันกินแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกินจาก เออ ช่างมันเลยช่าง ช่วงแรกผมจะไม่อันนี้ก่อนละกันนะ ตัดไปตอนลงเขาเสร็จเลย ตอนนี้ผมก็ลงมาในน้ำแล้วนะ โดดลงมาจากเขา เออ แล้วก็ในน้ำก็มีปลาด้วยนะ รู้สึกจะเป็นปลาฉลามนะมั้ง อืม แต่มันไม่น่าอยู่ตรงนี้แหละ มันเป็นแหล่ง ตรงนี้แหล่งน้ำธรรมดา เห็นไหม ปลาจะเป็นนั้นน่ะ อืม เจอบ้าน ไปหาบ้านเลย บ้าน ก็ ช่วงแรกเราต้องหาที่อยู่นะ ไปที่บ้านก่อน เพื่อจะได้มีที่อยู่ต้องมาตรงนี้ก่อนนะ ขึ้นอ๋อ โอเค เออ ต้นไม้ใหญ่จังวะ ดูดิ แล้วช่างมันช่างมัน บ้านนี้ดูเหมือนว่าจะจมลงไปในดินแล้ว เสียงอะไรวะ เออมันจะมีตัวที่ล่องหนแล้วมันตีผมได้ด้วย ไง ไงเอ้ย โหนโหนเสียงมันอะน่าเสียงมัน มันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากในช่วงแรกๆอะนะ ช่วงท้ายๆมัน damage มันจะไม่เข้าเราเลย ขึ้น ขึ้น เอ่อ ก่อนที่จะตาย เฮ้ย พาราโซ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แกไม่รอดแน่ เอามาดิ บอกเลยว่าแกไม่รอดแน่ พาราซอ เฮ้ยเดี๋ยว ไม้ ต้องใช้ไม้นี้ โอเค พาราซอมันจะไม่ตีกลับนะ มันเป็นสัตว์ สัตว์ เอ่อ มันเป็นสัตว์ที่ขี้กลัว แล้วมันก็หายไปแล้ว เอ้า หายไปไหนเฮ้ย เจอ มันหายไปไหน โอเค อีกตัวนึงนะแต่รู้แล้วว่าหายไปไหน อีกตัวหนึ่ง จาก นี้ นี้ ใช่ ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ โอ้ ที่นาแน่ๆเลย โอ้ย ไปเร็ว ต้องรีบหนีมัน โอ้ย ยังดีที่มันไม่ตาม ไม่ตาม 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 ไม่ตามแน่นาวิ เออ เกมไม่น่าตามมาแล้วแหละ กลับไปที่บ้านตรงนั้นก่อน จะได้มีที่อยู่ เออ จำได้ว่าในนั้นอาจจะมีเตียง เพราะมันเป็นบ้านคน แม้ว่าจะโดนดินทับไปแล้วเหอะ กลับไปกลับกลับ พาราซอยยังอยู่ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาจับตอนเช้า ในบ้านต้องมีเตียงอยู่เลย อืม โอ้โอ้ my god ไม่ตาย โอเค ถ้ามันอยู่บนนี้แล้วก็ต้องหา นี่นี่นี่ โอ้ ทำไมวะ เออ ออกไป ไปนะเว้ย ตัดเร็ว ตัดเร็ว เออเออเออโอเคหลุดแล้ว อู้อู้มัน ก็มาใกล้กูด้วย เออโอเคตายแล้ว ก็เอาเอาอันนี้ อุดไว้ก่อน อุดตรงนี้ เออเปิดดีวะเปิดไม่ได้ด้วย ต้องใช้พิกแก๊ก ออกมานี่ โอ้ เอาอาหารมา เออ ย่า ต้องกลับไปที่บ้านนั้นก่อน แล้วจะกลับทางไหนแล้วนี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย ผมไม่ยอมโดดลงมาแล้วนะ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงบ้านนั้นเลยนะหรือไม่ก็เช้าก่อนโอเคตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ทีเล็กมันอยู่ฝั่งนู้นเราต้องรีบเข้าบ้าน เออ นี่นี่นี่ โอเค โอ้ยจุกขึ้น อยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่นี่ เจ้าแมงมุมที่กัดฉันเมื่อกี้มันหายไปแล้ว ไม่เป็นไรอย่างน้อยเป็นเรื่องดีรีบเข้าไปนอนดีกว่า เฮ้ย นอนนอนต้องหาที่นอนแล้ว เอาที่นอนมา เดี๋ยวแล้วที่นอน แค่เจอแมงมุมด้วย ไปนะเว้ย ของได้แค่ว่าตายตายตายไม่ตายด้วย ทำไง เฮ้ยเฮ้ย โอเค แค่วันแรกก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย นอนก่อน เฮ้ย โอเค ในที่สุดก็เช้า เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว ไม่ ต้องใช้ดาบแต่ไม่มีดาบ เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ อืมเสียงอะไรวะ มันน่าจะเก่ามาใกล้แล้วอยู่ไหน อ๋อสปอนอ๋ออยู่นู่น มันไม่น่าเห็นฉันตอนเช้าเพราะตอนเช้ามันไม่น่าทำอะไร ไปดิ เออ ขุดใยออกก่อน เอาเฮ้ย ผมจะยึดบ้านหลังนี้เป็นบ้านของผมชั่วคราวนะ หรือไม่ก็ตลอดไป แต่คงต้องปรับแปลงปรับปรุงซ่อมแซมอีกเยอะเลยแหละ อย่างแรกบ้านผมต้องไม่มีแมงมุมเด็ดขาด บ้านผมจะไม่มีแมงมุมตัวเท่าควายอยู่ในบ้าน แน่นอน โอเค อุดไปก่อน ส่วนไม้อันนี้ค่อยไปตัดก็ได้ไม่เป็นไร ตีมัน นี่ไงโอเค ต้องหา แล้วมีสปมีมีสปอนอยู่ข้างล่างอีกแน่เลย ขุด จริงด้วย แล้วทำไงล่ะ ลงสิครับ แป๊บนึง โอ้ โอเค โอ้ เอามาดิ ด้านล่างนี้มีแต่ดิน แต่ไม่เป็นไร ค่อยฟื้นฟูมันกลับมาได้ แต่ว่าตรงนี้น่าจะฟื้นฟูยากแล้ว ก็อย่างแรกติดกับก่อน เอาติดกับ อืม ทีนี้ก็เอาเนี่ยแค่มาวางแป๊บเดียวนี่ ยาวถึงนี่แล้ว โอเค นี่เป็นบ้าน บ้านของฉัน บ้านหลังแรก จะเป็นบ้าน ไปก็ได้ โอเค ประมาณนี้นะ โอ้ ต้องออกละ แต่ว่าบ้านโดนปิดขนาดนี้ไม่มีทางออกแน่เลย คิดไว้ละว่าจะไม่มี แต่ว่ารู้ โอ้ โลกไปนอก แป๊บ เดี๋ยวคาบตรงนี้เลยได้ไหม เอาไว้ ฮ่าฮ่า แกไม่รอดแน่พาราโซ อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะกินไปแล้ว นี่ยังอยู่ แต่ว่าให้อะไรไปมันกินนะ แอปเปิลก็ได้ อุ้ยทีเดียวหลับเลย แรงเกิน น่ากลัวว่ะ ต้องหาแอปเปิลให้มันกิน มันก็เบิร์เออ ทางกินได้ เออ แต่ที่สุดมันก็พังแล้วก็ต้องรอแอปเปิล drop อีก โอ้ มันก็ตีตีมัน drop เอง แอปเปิ้ลเอาแอปเปิ้ลออกมา แอปเปิ้ล เอาแอปเปิ้ลออกมาเดี๋ยวนี้ อยากขี่พาราซอ ตรงนู้นมีพาราซอ เดี๋ยวค่อยฆ่าแล้วกันตรงนั้น จะใช้แค่ตัวเดียวเลย ต้นไม้ เออไม่มีไม่มีไม่มี แล้วก็ไม่มี ทำไมไม่จับสัตว์ดุร้ายวะ สัตว์ดุร้ายแถวนี้เหรอ ไม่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  สัตว์ดุร้ายแถวนี้ คือ สัตว์ที่มีคมเขี้ยวน่ากลัว ไม่ใช่พาราซอนะ อืม ดูเหมือนว่าแถวนี้จะไม่มีแล้วฮะ มันอาจจะหายไปแล้ว หรือไม่มันอาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้อยู่ฝั่งนู้นแหละแต่ จะลงไงกับตัวนี้ดีตัวนี้มันหลับอยู่เนี่ย ตัวนี้มันหลับฆ่าแล้วกัน หมดแล้วโอ้ยง่ายๆอยู่ใต้ดิน แอปเปิ้ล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 อยู่ไหนวะเนี่ย คือเหมือนว่าจะไม่มีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมาดูนี่เออไม่เจอเลยแอปเปิ้ล ไม่มีแอปเปิ้ลไม่ช่างมัน เดินไปฝั่งนู้นดีกว่า อืม อืมทำยังไงดีตัวนี้มันหลับอยู่ด้วย ตัวนี้สีสวยไหม แต่ตัวนี้สีสวยกว่านะ ตีโป้งดีกว่าให้มันหลับก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ตายไม่ไม่สลบเยอะเยอะเหรอเยอะเยอะเยอะเอาตัวนี้ ตัวนู้นตีทีเดียวหลับเลยตัวนี้เยอะเยอะแน่นอน แถมสีสวยด้วยมานี่ มานี่ช่างมันเถอะไล่แล้ว โอ้ยเสียงอะไรนักหนาวเนี่ย อ้าว เอาเฮ้ย มาได้ไงวะ อืม อืม ไม่ว่าจบคลิปเลยแล้วกันแป๊บนึง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับโลกไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยว ฟ้าหน้าเราจะมาจับไดโนเสาร์กินพืชได้ได้เลย แต่ไม่ใช่ตัวนั้นนะ โอเคไป